เคยเจอแบบนี้ไหมครับ กลับบ้านมาเหนื่อยๆนะ อยากจะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งพอปิดประตูเท่านั้นแหละ
มาเลยใช่ไหมคะ เสียงมาก่อนเลย
ใช่ครับ เจ้าเหมียวที่บ้านก็มานั่งเฝ้าหน้าประตูเลย ส่งเสียงร้องเมียวเมียว หรือบางทีก็เอาขาหน้ามาเขี่ยเขี่ยใต้ประตูซะงั้น
อ่าฮะ
ก็ชวนให้สงสัยจริง ๆ นะครับว่าทำไมไอ้ประตูที่ปิดอยู่เนี่ย มันถึงเป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้องแมวเขาจังเลย
อืม
วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ มาดูเบื้องหลังพฤติกรรม เอ่อ น่าเอ็นดูนะ แต่บางทีก็แอบน่ารำคาญนิด ๆ เหมือนกัน โดยดูจากข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมแมวเขาว่าไว้กันครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความอยากรู้อยากเห็นธรรมดาธรรมดาอย่างที่เราอาจจะคิดกัน
ครับ
แต่มันไปเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณพื้นฐานของแมวเลยค่ะ ทั้งเรื่องเอ่อการควบคุมอาณาเขตของเขา ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย
อ๋อ
และที่สำคัญมากๆเลยก็คือความผูกพันที่เขามีต่อเจ้าของด้วยค่ะ
อ่าเอาเราเริ่มที่ประเด็นแรกเลยไหมครับ ที่หลายคนอาจจะนึกถึงก่อนเลย คือเรื่องความอยากรู้อยากเห็น
ค่ะ
มีผู้เชี่ยวชาญอย่างดรคาเรนซูเอดาบอกว่า ส่วนหนึ่งก็มาจากนิสัยนี้แหละครับ เหมือนเขามีอาการกลัวตกขาวหรือ FOMO นิด ๆ นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ FOMO
ว่า เอ๊ะ ข้างหลังประตูบานนั้นมันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่หรือเปล่านะ อยากรู้จังเลย
อือหือ คืออาการ FOMO ที่ว่าเนี้ยค่ะ มันก็ผูกกับสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเขาด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าโดยธรรมชาติ แมวต้องคอยสังเกตการสิ่งรอบตัวอยู่ตลอดเวลา อะไรที่ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงอันตราย หรืออาจจะพลาดโอกาสอะไรบางอย่างไป
ครับ
ประตูที่ปิดก็เลยเหมือนไปสร้างจุดบอดในการรับรู้ของเขาทำให้เขารู้สึกแบบ เอ๊ะ มีอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
เข้าใจเลยครับ นอกจากอยากรู้แล้ว ก็ยังมีเรื่องที่ดูเหมือนจะใหญ่กว่านั้นอีก คือเรื่องการควบคุมอาณาเขตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
อย่างที่คุณอินกริดจอห์นสันที่ปรึกษาด้านพฤติกรรมแมว ได้อธิบายไว้
ถูกต้องเลยค่ะ คือบ้านของเราเนี่ยในมุมมองของแมวมันคืออาณาเขตของเขาทั้งหมดเลยนะคะ
ครับผม
การที่เขาสามารถเดินสำรวจเข้าถึงได้ทุกซอกทุกมุมตามที่เขาต้องการเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกมั่นคง แล้วก็รู้สึกว่าควบคุมสถานการณ์ได้
อืม
พอมีประตูมาปิดกั้นปุ๊บ มันก็เหมือนการไปท้าทายอำนาจควบคุมตรงนั้น แล้วก็ไปลดทอนความรู้สึกปลอดภัยในพื้นที่ของตัวเองลงด้วยค่ะ
โอ้ ฟังดูเหมือนแค่ประตูบานเดียวนะครับ แต่มันไปกระทบความรู้สึกพื้นฐานของแมวเยอะมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็ไปตรงกับคุณเจนเออร์ลิชผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่ง บอกไว้เหมือนกันว่าประตูที่ปิดเนี่ย มันไปสะกิดสิ่งที่แมวไม่ชอบมาก ๆ อยู่ สาม อย่าง หรือที่เขาเรียกว่า three C's
อ๋อ สาม ซี
ครับ คือการไม่มีทางเลือกหรือ choice การควบคุมอะไรไม่ได้หรือ control แล้วก็การเปลี่ยนแปลงหรือ change
ครบเลยนะคะ ประตูปิดนี่คือโดนหมดเลย
ประตูที่ปิดใส่หน้าเขาปุ๊บ ก็คือเจอครบทั้ง สาม อย่างเลยครับ
จริงค่ะ แล้วพอเขารู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ ไม่มั่นคง สิ่งที่ตามมามันก็คือความเครียดนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยอีกมิติที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ เลยก็คือเรื่องความรู้สึกผูกพันกับเจ้าของ
อ๋อ ครับ
ประตูที่ปิดเนี่ยมันเหมือนเป็นกำแพงที่ไปกั้นเขาออกจากคนที่เขารักด้วยค่ะ
อ๋อ เหมือนเคยได้ยินงานวิจัยปี สองพันสิบเจ็ด ที่บอกว่าแมวส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญกับการมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากกว่าอาหารหรือของเล่นซะอีกนะครับ
ใช่เลยค่ะ งานวิจัยนั้นน่าสนใจมาก
แปลว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยน้องแมวอาจจะติดเรามากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ และการปิดประตูก็เหมือนเราไปปฏิเสธเขาทางอ้อมเลยหรือเปล่าครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือในมุมของแมวเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าเราปิดประตูแค่แป๊บเดียว หรือว่าเรามีเหตุผลอะไร
ครับ
เขารับรู้แค่ว่า เอ๊ะ พื้นที่กลุ่มตรงนี้ที่เคยเข้าไปได้ หรือเป็นที่ที่ทำให้เขารู้สึกเชื่อมโยงกับเจ้าของได้ จู่ๆมันก็ถูกปิดกั้นไปซะแล้ว มันก็เลยทำให้เกิดความกังวลใจ หรือบางทีก็อาจจะเครียดสะสมได้เลยค่ะ
แล้วทีนี้เราพอจะทำอะไรได้บ้างครับ เพื่อให้ทั้งเราเองและก็น้องแมวสบายใจขึ้น
สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือความสม่ำเสมอค่ะ
ความสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ คุณอินกริดจอห์นสันนี่เน้นย้ำเรื่องนี้มาก ๆ เลย ถ้าห้องไหนที่เราไม่อยากให้เขาเข้าจริง ๆ เนี่ย ก็ควรจะจำกัดการเข้าถึงตลอดเวลาไปเลย
อ๋อ คือห้ามก็ห้ามตลอด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แบบห้ามบ้าง เปิดให้เข้าบ้าง เพราะความไม่แน่นอนแบบนี้แหละค่ะที่มันสร้างความสับสนแล้วก็ความเครียดให้กับแมว
ครับ
การมีกฎเกณฑ์ที่มันชัดเจนไปเลย จะช่วยให้เขาปรับตัวได้ แล้วก็รู้สึกมั่นคงขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ แต่ว่าบางทีการที่เขามาร้องหรือมาป้วนเปี้ยนหน้าประตูเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาแค่เรียกร้องความสนใจธรรมดาธรรมดาเสมอไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ต้องสังเกตดีๆ เลย ดรซุยดะแนะนำว่าให้เราสังเกตอาการอื่นร่วมด้วย
ครับ
มีอาการอะไรบ้างครับ ถ้าแมวร้องเสียงดังแบบโหยหวนผิดปกติ หรือว่าหูลู่ไปด้านหลัง ตัวสั่น หรือมีท่าทีหวาดกลัว หรืออาจจะก้าวร้าว เช่นขู่ฟอฟอ
อืม
อันนั้นอาจจะเป็นสัญญาณว่าเขากำลังเครียดจริง ๆ หรืออาจจะมีปัญหาอื่น ๆ ซ่อนอยู่ก็ได้ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเห็นสัญญาณแบบนั้น หรือว่าเริ่มกังวลกับพฤติกรรมอะไรบางอย่างของน้องแมวเนี่ย การปรึกษาสัตวแพทย์ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดถูกไหมครับ
แน่นอนค่ะ ควรพาสัตวแพทย์ตรวจเช็คร่างกายก่อนเสมอเลย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาด้านสุขภาพอะไรแอบแฝงอยู่
ครับ เช่น
เช่น อาจจะมีความเจ็บปวดตรงไหน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท ที่อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมของเขาได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ สรุปแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าประตูที่ปิดอยู่ มันไม่ได้เป็นแค่สิ่งกีดขวางทางกายภาพธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันไปท้าทายแก่นแท้ของความเป็นแมวเขาเลยทีเดียว ทั้งเรื่องสัญชาตญาณนักสำรวจ ความต้องการควบคุมสิ่งแวดล้อม ความไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง และก็ที่สำคัญมากๆ คือ สายใยความผูกพันที่เขามีกับเราด้วย
ใช่แล้วค่ะ มันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะปิดประตูใส่หน้าน้องแมวครั้งต่อไปเนี่ย อาจจะลองคิดดูสักนิดนะคะ
ครับ
บางทีการเปิดประตูทิ้งไว้ให้เขาว่าง แน่นอนในพื้นที่ที่เราอนุญาตและมันปลอดภัยนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่การตามใจ
อืม
แต่มันเป็นการแสดงความเข้าใจแล้วก็มอบความรู้สึกมั่นคง เป็นส่วนหนึ่งของบ้านและครอบครัวให้กับเขาได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ